เปิดแชทหลุด ทูสิราษฎร์ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเอาไว้แบบนี้ เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับเรื่องราวความรักที่จบลงไประหว่างพลอยหอวังและทูสิราษฎร์ หลังจากที่นิ้งชัญญาออกมาเคลื่อนไหวโต้กลับว่าไม่ใช่มือที่สามอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแล้ว อยากให้ทุกคน move on นิ้งย้ำสถานะตนและทูเป็นแค่เพื่อนกัน เคลียร์กับพี่พลอยแล้วด้วย ล่าสุดเพจ Facebook เจ๊มอยร้อยแปดได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพแชทจากหนุ่มทูที่ระบุว่า ที่จริงเรื่องมันซับซ้อนกว่านี้ แต่ผมไม่รู้จะพูดยังไง พูดไปก็เหมือนแก้ตัว มันไม่ควรจะเลยเถิดขนาดนี้ ทางนี้ทางเพจเจ๊มอยได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยังไง พวกมึงพร้อมไปต่อหรือยัง คนนึงหมดใจ อีกคนพยายามยื้อไว้ สุดท้าย ต้นเหตุที่รักมันพัง ทางของเราขาดลงไป เพราะใคร ฉันมันเลว เธอไม่ดี ใครกันที่ร้าย ซึ่งงานนี้ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปค่ะว่าหนุ่มทูจะออกมาชี้แจง ขยายความเรื่องนี้ยังไง